สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Movie BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำ Vlog ของน้อง Mika นะคะ ในรายการ Chuang2021 ค่ะสำหรับ Vlog ของน้อง Mika ในครั้งนี้นะคะ จะต่อมาจาก Vlog ครั้งที่แล้วค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ น้อง Mika จะถ่ายทำชีวิตประจำวันของตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนๆมาช่วยแปลเพลง you'rthereson เป็นภาษาจีน พร้อมกับทั้งร้องแล้วก็เล่นกีตาร์ให้พวกเราดูมาแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็จะมาทำ MV ประกอบเพลง you'rthereson ทั้งเวอร์ชั่นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย โดยที่น้อง Mika นะคะ ก็ไปขอให้เพื่อนๆที่น้องสนิทด้วยเนี่ย มาร่วมกันทำ MV ในครั้งนี้ คนแรกที่น้องนะคะ ไปหาก็คือเจ้าน้องตัวแสบน้อง Caelan ค่ะ น้อง Caelan ก็คือไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเต็มใจทำให้พี่นะคะ จากนั้นนะคะน้อง Mika ก็ไปหาน้อง Santa กับน้อง Rigimaru ให้มาเต้นใน MV แล้วทั้งสองก็ say yes นะคะ จากนั้นนะคะ น้อง Mika ก็ไปหาน้อง hanjjiang กับน้อง zhangxingte นะคะ น้อง hanjjiang กับน้อง zhangxingte ก็คือกอดกันอยู่เลยนะคะ แล้วตลกตรงที่น้องทั้งสองคนนะยังคงสอนน้อง Mika พูดภาษาถิ่นไม่เลิกอะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ คือคลิปเนี้ยน้องทั้งสองก็ถามว่า MV ของน้อง Mika เนี่ยจะออกมาดีไหม แล้วน้อง Mika ก็พูดประมาณว่าเออก็พอโอเคประมาณนี้นะคะ แล้วน้องทั้งสองก็บอกว่าไม่ได้สิต้องไม่ใช่แบบนั้น ต้องยอดเยี่ยมสิ แล้วก็บอกให้ Mika พูดคำว่าปิวเดะปิวเดะก็คือสอนน้อง Mika จริงจังเลยอะให้ออกเสียงให้ถูก จนน้อง Mika นะคะ พูดตามชัดแจ๋วเลย แล้วเราเองนะคะที่ฟังมานานก็พูดตามได้แล้วนะปิวเดะปิวเดะเนี่ยคือตลกอะแล้วพอตอนที่น้อง Mika พูดได้นะคะ น้อง zhangxingte ก็เหมือนกับว่าจะไปแตะมือกับน้อง Mika งี้ แต่ก็โดนน้อง Mika แกล้งนะคะ คือแบบเรากรี๊ดเลยอะตอนนั้น คือหน้าน้อง Mika ตอนแกล้งเพื่อนคือหน้าเหมือนไส้มาก คือแบบหล่อแบบ bad bad อะตัวร้ายงี้ คือภาพน้อง Mika ตอนใส่ชุดนักเรียนบ้านสลิธีรินคือลอยมาเลยนะคะ คือดีชอบนะคะ และพอน้อง Mika นะคะ ได้เพื่อนๆมาครบทุกคนแล้วนะคะ น้อง Mika ก็เริ่มถ่ายภาพเพื่อนๆนะคะ เพื่อมาประกอบ MV ของตัวเอง ก็คือน้อง Santa กับน้อง Rigimaru ก็เต้นดีมาก แล้วก็น้อง zhangxingte กับน้อง hanjjiang ก็คือ inner ดีมากนะคะ และน้อง Mika นะคะ ก็บอกตั้งแต่ vlog ที่แล้วแล้วนะคะ ว่าน้องตั้งใจทำ MV นี้มากๆ อยากให้ทุกคนได้ดู แล้วคือน้องก็ตั้งใจจริงๆอะพอน้องตัดต่อเสร็จใช่ปะน้องก็นัดเพื่อนๆที่ร่วมถ่าย MV ของน้องอะมานั่งดู MV ที่ตัดต่อเสร็จแล้วด้วยกัน ก็คือน้องๆลงไปที่สระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำอะตอนกลางคืน แล้วไปนั่งเล่นอยู่ในสระแล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ฉายภาพ MV ที่ขอบสระ แล้วคือ MV ดีมากทุกคน ตอนแรกเป็นเพลง you'rthereson เวอร์ชันจีนที่น้อง Mika ร้อง แล้วก็มีภาพเพื่อนๆประกอบ ก็คือเป็นภาพของเพื่อนๆใหม่ ก็คือน้อง Santa น้อง Rigimaru น้อง hanjjiang น้อง zhangxingte งี้ คือน้อง Mika ตัดออกมาดีมากเลยอะ แล้วพอถึงตอนที่น้อง hanjjiang ออกมาเพื่อนๆก็ชอบใจกันใหญ่ น้อง Caelan แบบหัวเราะสะใจมากนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็เป็นเพลง You Are the Reason ซึ่งก็เป็นเวอร์ชัน original นะคะ แล้วก็มีคลิปของน้อง Mika กับน้อง Caelan นะคะ ที่เคยถ่ายทำคลิปต่างๆมาด้วยกันอะเอามาตัดใส่ แล้วตอนจบนะคะ น้อง Mika นะคะ ก็พูดประมาณว่า พวกคุณคือเหตุผลที่ฉันจะไม่เหมือนเดิม ก็คือตามเนื้อเพลงของน้อง Mika เลยนะคะ เหมือนประมาณว่า MV เนี้ยสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยคือเพื่อนใหม่ของน้อง Mika แล้วก็ให้รู้ด้วยว่าเพื่อนเก่าของน้อง Mika คือใคร ก็คือเหมือนให้เพื่อนใหม่ได้รู้จักเพื่อนเก่า แล้วก็ให้เพื่อนเก่ารู้จักเพื่อนใหม่อย่างนี้ แล้วทุกๆคนนะคะก็มากอดน้อง Mika เอาไว้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณก็คือเหตุผลที่ฉันจะไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน อะไรอย่างนี้ คือแบบน่ารักมาก แล้วคือน้อง Caelan ก็แกล้งร้องไห้อย่างนี้ เราชอบ vlog นี้ของน้อง Mika มากเลยนะคะ แล้วเราแอบชอบอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ ตอนที่ MV ฉายนะคะ ทางทีมงานอ่ะเขาตัดต่อให้มีตัวละครน้องๆทั้ง 6 คนอ่ะ เป็นตัวละครการ์ตูนอ่ะ ประกอบอยู่ด้วย แล้วคือน่ารักมากทุกคน น่ารักจริงๆนะคะ และสำหรับ vlog ของน้อง Mika วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ vlog ของน้องคนอื่นๆก็จะทยอยทำลงนะคะ คือตอนนี้คลิปของน้องๆเยอะมากจริงๆ แต่เราก็ยังอยากทำนะ เพราะอยากมาเมาส์กับทุกคนแบบนี้แหละ เอาเป็นว่าเจอกันที่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ แล้วมารอลุ้นกันว่าคลิปหน้าจะเป็น vlog ของใครนะคะสำหรับวันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย